สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรามาอ่าน conversation ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนออกเสียงดังๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ One two go.
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often. 3. Keep social distancing. 4. Always check body temperature. 5. Wipe your hands with alcohol gel. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Do exercise.
โอเคนะคะ เราอ่าน conversation ไปกันจบแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆ open your notebook ได้เลยค่ะ เปิดสมุดแล้วนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ What is the date today นะคะ วันนี้วันที่ 29 นะคะ นักเรียนเขียนวันที่เต็มได้เลยนะคะ วันที่ 29 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ นักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้ว underline one line จากนั้นเขียนครั้งที่ค่ะ ครั้งที่นะคะคอควายจะตรงกับพยัญชนะตัวแรกของเดือนก็คือกอไก่ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องนับช่อง โอเคนะคะ เขียนครั้งที่เสร็จแล้ว underline two line นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าครั้งที่แล้วนะคะ เราเขียนครั้งที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เขียนครั้งที่ต่อไปได้เลยค่ะ คอรอไม้หันอากาศงอครังไม้โทครั้ง ทออีทีไม้เอกที่ครั้งที่นะคะ ครั้งที่เสร็จแล้วเขียน one two three นะให้เรียบร้อย เขียน one two three เสร็จแล้วนะคะ underline one line ค่ะ เราพร้อมที่จะไปลับสมองกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Number one number one ข้อใดเป็นหน้าที่หลักของนักเรียน อีกครั้งนะคะ ข้อใดเป็นหน้าที่หลักของนักเรียนกอไก่ตั้งใจทำงานบ้าน ขอไข่ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ถ้ากอไก่ถูกเขียนกอไก่ลงไป ถ้าขอไข่ถูกเขียนขอไข่ลงไปค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราไปต่อ number two number two กันเลย number two number two นักเรียนควรรับประทานอาหารนะคะที่ใด อีกครั้งนะคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารที่ใดกอไก่ในห้องเรียน ขอไข่ในโรงอาหาร นักเรียนตอบได้เลยค่ะ โอเค ต่อไป number three number three เมื่อเข้าไปในโรงภาพยนตร์ควรปฏิบัติตนอย่างไร อีกครั้งนะคะ เมื่อเข้าไปโรงภาพยนตร์ควรปฏิบัติตนอย่างไรกอไก่ ดูภาพยนตร์เงียบๆจนจบเรื่อง ขอไข่เคี้ยวขนมเสียงดังนะคะ ถ้ากอไก่ถูกเขียนกอไก่ ถ้าขอไข่ถูกเขียนขอไข่ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา let's check your answer กันเลยนะคะ ตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคเรามาดู number one number one ค่ะ ข้อใดเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ ก็คือตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ หน้าที่หลักของนักเรียนนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ให้เก่งๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ใครถูกนะคะ เว้น 5 ช่องแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป number two number two นักเรียนควรรับประทานอาหารที่ใดนะคะ นักเรียนควรรับประทานอาหารที่ใดกอไก่ในห้องเรียน ขอไข่ในโรงอาหาร คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนถูกติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ให้ตรงกันนะคะ ต่อไป number three number three เมื่อเข้าไปในโรงภาพยนตร์ ควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ นักเรียนต้องนั่งดูภาพยนตร์นะคะแบบเงียบๆนะคะจนจบเรื่องนะคะ ไม่พูดคุยกันเสียงดัง แล้วก็ไม่รับประทานนะขนมหรือเคี้ยวขนมจนเสียงดังจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปในโรงภาพยนตร์ นักเรียนก็ต้องนั่งดูนะคะเงียบๆจนจบเรื่องนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ใครถูกหมดนะคะบ้างยกมือขึ้นค่ะ Raise your right hand ให้ teacher ดูหน่อย โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนถูก 3 นะ เขียน 3 ส่วน 3 ลงไปนะ ถ้าใครถูก 2 เขียน 2 ส่วน 3 นะคะ โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนะคะ โอ้โห นักเรียนของ teacher เก่งมากๆเลยค่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะ ทบทวนในรายวิชาประวัติศาสตร์ที่เราเรียนไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ นักเรียนก็คือ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะคืออะไรนะคะก็คือการที่เราอยู่รวมกันในสังคมนะคะ มีสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกคนควรปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะ กติการะเบียบหน้าที่นะคะ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ การที่เราอยู่รวมกันในสังคมนะคะ แล้วก็สมาชิกทุกคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราต้องมีกฎกติกานะคะ กฎกติกาและก็ระเบียบนะคะในการปฏิบัติตนนะเพื่อที่เราจะอยู่ ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ การปฏิบัติตนในโรงเรียนและก็สุดท้ายก็คือการปฏิบัติตนในสาธารณะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น3หัวข้อนี้นะคะ นักเรียนจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค เราไปดูข้อที่1กันเลยนะคะ ตื่นนอนนะคะ นักเรียนควรจะทำอย่างไร ก็คือจัดเก็บที่นอนนะคะ และห้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะ ตื่นนอนปุ๊บ นักเรียนก็ต้องพับที่นอนนะคะ พับผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ จัดเก็บนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่นักเรียนจะลุกมาทำกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะ ต่อไป number 2 นะคะ นักเรียนช่วยทำงานบ้านตามที่ได้รับมอบหมายใช่ไหมคะ เช่นวันนี้นะคุณพ่อคุณแม่ให้นักเรียนทำงานบ้านนะกวาดบ้านถูบ้านนะคะ อันนี้ก็คือการแบ่งเบาภาระของนะช่วยงานของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โอ้นักเรียนดูในรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ มี รูปภาพที่1นะคะ รูปภาพที่1ก็คือโอ้โหช่วยคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างไร ล้างจานนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนะ และก็เก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะ กวาดบ้านและก็ถูบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ อะไรที่เราแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นักเรียนก็ควรที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3ก็คือช่วยประหยัดไฟฟ้านะคะ พลังงาน โดยปิดน้ำและไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้นะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนใช้น้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรช่วยเป็นอย่างไรผู้ปกครองนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ปิดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เวลานอนนะคะ เวลาที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็อย่าลืมปิดไฟนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป number 4 นะคะ ก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือรูปภาพของ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมคะโอ้โหเราก็จะมีการขอพรนะคะจากผู้ใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะเป็นปู่ย่าตายายนะคะขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะหรือเราอาจจะอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรามาดู การปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะการปฏิบัติตนในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆดูไปที่รูปภาพนะคะโอ้โห รูปภาพที่1ก็คือมาโรงเรียนนะคะตั้งใจเรียนเขียนหนังสือใช่ไหมคะรูปภาพที่2นะคะเข้าแถวก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนนะคะนักเรียนจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนะคะข้อที่1ไปถึงโรงเรียนตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดใช่ไหมคะ ข้อที่2ก็คือ ทำความเคารพครูเวรนะคะประจำวันที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนนะคะต่อไปข้อที่3แถวยืนตรงเคารพธงชาตินะคะรวมทั้งฟังโอวาทและคำชี้แจงจากครูนะคะด้วยความสงบเรียบร้อยไม่พูดคุยกันนะคะเด็กๆควรตั้งใจฟังนะคะร้องเพลงชาติให้เสียงดังฟังชัดนะคะและก็ฟังโอวาทจากครูเวรประจำวันนะคะ และไม่พูดคุยกันเสียงดังขณะที่เราเข้าแถวเคารพธงชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะขณะที่เราอยู่ในห้องเรียนเราควรปฏิบัติตนอย่างไรข้อที่1ก็คือเข้าห้องเรียนตามเวลาที่กำหนดนะคะข้อที่2ตั้งใจเรียนไม่พูดคุยขณะที่คุณครูสอนนะคะต่อไปข้อที่3ก็คือขออนุญาตครูผู้สอนนะคะเมื่อเข้าออกจากห้องเรียนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูสอนนะคะนักเรียนก็ต้องไม่พูดคุยกันเสียงดังขณะที่คุณครูสอนนะคะและก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะต่อไปนะข้อที่4ก็คือช่วยการดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียนนะคะของห้องเรียนให้เรียบร้อยทิ้งขยะลงในถังขยะที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะและข้อที่5ก็คือไม่วาดภาพหรือเขียนบนโต๊ะและเก้าอี้นะคะไม่ขูดหรือขีดโต๊ะเก้าอี้ให้เสียหายนั่นเองนะคะนักเรียนต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและก็ช่วยกันรักษาสาธารณสมบัติของโรงเรียนนะคะไม่ขีดเขียนเก้าอี้นะคะไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ให้เกิดความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องร่วมมือกันนะคะ ร่วมมือกันรักษาความสะอาดของห้องเรียนนะคะต่อไปนะคะการแสดงความเคารพนะการแสดงความเคารพก็คือก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนนะคะนักเรียนแสดงความเคารพและมีสัมมาคารวะต่อคุณครูใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเรียนวิชา ต่างๆเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนก็คือเราจะทำความเคารพคุณครูก่อนใช่ไหมคะและก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนตอนเช้าเราก็จะมีการทักทายกันก่อนนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนเข้าห้องเรียนนะคะต่อไป การรับประทานอาหารนะนักเรียนสังเกตนะคะถ้าเรามาเรียนนะคะเราจะมีโรงอาหารใช่ไหมคะในช่วงพักกลางวันนะคะเราก็จะมีการเข้าแถวให้เป็นระเบียบเพื่อเข้าแถวซื้ออะไรซื้ออาหารนั่นเองนะคะเราต้องไม่ไปลัดคิวเพื่อนๆนะคะเราต้องเข้าแถวนะซื้อขนมนะซื้ออาหารให้เรียบร้อยก่อนนะคะต่อไปถ้าเรา รับประทานอาหารที่บ้านนะคะเราต้องมีอะไรมีช้อนกลางนะคะมีช้อนกลางแล้วก็รับประทานอาหารให้เรียบร้อยและสุดท้ายเรามาดูรูปภาพที่3ก็คือทานอาหารเสร็จแล้วเราต้องเขี่ยเศษอาหารนะคะ ทิ้งใส่ถังขยะให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนำไปล้างนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเรานะคะควรเข้าแถวซื้ออาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะเรามาดูในสถานที่สาธารณะคำว่าสถานที่สาธารณะคืออะไรนะคะสถานที่สาธารณะก็คือเป็นสถานที่นะคะที่เป็นสมบัติของส่วนรวมนะคะบุคคลทั่วไปเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะคะจากสถานที่นั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสถานที่หรือ สาธารณสมบัตินะคะ ของส่วนรวมนะคะเราต้องช่วยกันนะคะรักษานะคะช่วยกันรักษาสถานที่นั้นๆด้วยนะคะต่อไปเรามาดูว่าสถานที่สาธารณะมีอะไรบ้างนะคะ สถานที่สาธารณะก็จะมีสวนสาธารณะนะคะโรงภาพยนตร์และก็โรงพยาบาลนะคะเราเรียกว่าสถานที่สาธารณะนั่นเองนะคะต่อไปก็จะมีโบราณสถานนะคะและก็พิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์สถานนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้เราเรียกว่าสถานที่สาธารณะนะคะ ต่อไปกฎระเบียบในที่ สาธารณะนะคะมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกฎระเบียบนะคะในที่สาธารณะนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะเราต้องช่วยกันนะคะรักษาสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะคะไม่ทิ้งขยะนะลงไปนะในแม่น้ำลำคลองนะคะหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะนักเรียนต้องไม่ทิ้งขยะนะคะเราต้องเก็บใส่ถังให้เรียบร้อยนะคะถ้านักเรียนทิ้งขยะลงในแม่น้ำโอ้โห สิ่งที่ตามมาก็จะเป็นตามรูปภาพนี้เลยค่ะนักเรียนส่งให้เป็นอย่างไรแม่น้ำลำคลองเน่าเสียนะคะไม่น่ามองนะคะไม่น่าอยู่เลยนะคะทำให้ บรรยากาศเป็นอย่างไรโอ้เน่าเสียนะคะแม่น้ำลำคลองก็จะเน่าเสียปลาที่อยู่ในน้ำก็จะตายไปด้วยนะคะต่อไปค่ะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำนะคะ ไม่โยนขวดน้ำนะคะลงไปนะคะ ไม่โยนขวดน้ำหรือขยะลงไปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำนะคะ ต่อไป เราต้องไม่เดินลัดสนาม นักเรียนเคย เห็นป้ายนี้ไหมคะตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเราไปเที่ยวนะคะ หรือ ตามโรงเรียนนะคะ เวลา ที่เป็น เวลาตอนเช้าๆ หรือเรามาโรงเรียนนะคะ เราจะเห็นพื้นที่ที่เป็นสนามหญ้าใช่ไหมคะ เราก็จะเห็น ป้ายสีแดงๆตัวนี้ไว้เขียนไว้ว่าห้ามเดินลัดสนาม ทำไมถึงต้องห้ามเดินลัดสนามนะคะ ก็เพราะว่านะคะ ไม่ให้ต้นหญ้าที่เราเพิ่งปลูกเนี่ยตายนั่นเองนะคะ ต่อมา เราต้องช่วยกันรักษาโบราณสถานนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวนะคะ โบราณสถานนะคะ นักเรียนต้องไม่ไปขีดเขียนกำแพง หรือไปหยิบจับนะคะ สิ่งของเหล่านี้ออกมาเป็นของของเรานะคะ เช่นบางคนนำเศษหินนะคะเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าของตนเองได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาโบราณสถานของเรานะคะ ต่อไปค่ะ เราต้องไม่แตะต้องสิ่งของนะคะที่เป็นโบราณสถานนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะแต่เราต้องไม่ไปแตะต้องสิ่งของที่เป็น โบราณสถานนะคะนักเรียนนะคะ ต่อไป เวลาที่ ไกด์หรือผู้นำเที่ยวนะคะ เขาบรรยายนะคะ บรรยายในเรื่องของที่มาของประวัติศาสตร์นะคะ เราต้องไม่พูดคุยกันเสียงดังนะคะ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ห้ามถ่ายรูปนะ สถานที่บางสถานที่นะคะ เขาจะเขียนป้ายไว้ชัดเจนเลยนะคะ นักเรียนต้องเป็นคนหัดสังเกตนะคะ ว่าถ้าห้าม ถ่ายรูปนักเรียนต้องไม่ยกกล้องขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ เวลาที่เราเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีป้ายแบบนี้เขียนไว้นะคะ ก็คือห้ามถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราเข้าไปในพื้นที่สาธารณะนะคะ เราต้องบางพื้นที่เขาจะไม่ให้นักเรียนนำสัตว์เลี้ยงนะคะ นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปเด็ดขาดเลยนะคะ อันนี้คือโรงภาพยนตร์นะคะ โรงภาพยนตร์นะคะ ก่อนที่เราจะ เข้าไปชมใช่ไหมคะ เราต้องยืนทำความเคารพเมื่อเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะคะ เราต้องทำความเคารพ พอเพลงสรรเสริญพระบารมีจบนะคะ เราก็นั่งลงและชมภาพยนตร์ได้นั่นเองนะคะ ในการชมภาพยนตร์เราต้องไม่พูดคุยกันเสียงดังนะคะ เราต้องให้เกียรติคนที่ เข้ามาชมภาพยนตร์กับเราด้วยนะคะ ต่อไปเราต้องไม่นำอาหารนะคะที่มีกลิ่นรุนแรงเข้ามาในโรงภาพยนตร์นะคะ และห้ามนำกล้องทุกชนิดเข้ามาในโรงภาพยนตร์เด็ดขาดเลยนะคะ บางคนเปิดเสียงโทรศัพท์เสียงดังนะคะ แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ โอ้โห ถ่ายรูปอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะเราทบทวนนะคะจบแล้วในเรื่องของการปฏิบัติตนนะคะทั้งในครอบครัว ในโรงเรียนและก็ในพื้นที่สาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Open your notebook ได้เลยค่ะ เราจะมาทำนะคะแบบฝึกหัด 2 ข้อกันเลยนะคะนักเรียนนะ topic ของเราวันนี้ก็คือข้อตกลงกฎระเบียบและก็หน้าที่นะคะ TOPIC topic หัวเรื่อง underline two line หัวใจนะคะ ข้อตกลงกฎระเบียบและก็หน้าที่นะจงตอบคำถาม จงตอบคำถาม number one ถามว่าหน้าที่หลักของนักเรียนคืออะไร หน้าที่หลักของนักเรียนคืออะไร number two เมื่อพบถุงขยะในสวนสาธารณะควรทำอย่างไรนะคะ วันนี้ teacher นะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ2ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ teacher ฝากไว้ 2 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ